ไหนอะ
โซนกระโดดอะ
โซนกระโดด อะไร อ๋อ ปืน ไปเล่น รีบๆ เล่นเลย เดี๋ยวหมดเวลา อ้าว เล่นเลยครับ เล่นแล้วครับ เดี๋ยวหมดเวลาครับ เล่นเปล่า เล่นเก้าอี้เปล่า มา
ออกไหมอะ แบตเรา แบตเรามัน
นี่ไง เล่นกันดีๆ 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 ครับ หนุกหนาน หนุกหนาน
ว้าย เราไม่ได้
หนุกหนาน เล่นกันดีๆ ทำดีๆ อ้าว อะไรอะ หมดแรงแล้วเหรอ เล่นกันดิ หมดแรงแล้วเหรอ โอ้โห เล่นไปเลย เดี๋ยวหมดเวลา เดี๋ยวใกล้หมดเวลา
มันกระโดดสูง เนี่ยมันเอียงแบบเนี้ย
ระวัง ระวัง
อันนี้มันจะ